สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับป้างแน็ทนะครับวันนี้เรามีภารกิจมาให้เล่นนะครับคือภารกิจ
สวัสดีค่ะ ขวดน้ำ
กลิ้งขวดน้ำเสี่ยงโชคนะครับแต่ว่าในของขวัญเราจะมี
ภารกิจ
ภารกิจ ซ่อนอยู่นะครับ แล้วจะให้ฝั่งตรงข้ามทำด้วยความเต็มใจนะครับเอาเป็นว่าเราเริ่มกันเลยนะ
เริ่มกันเลยค่ะ
เราจะเป่ายิงชุบกันนะครับว่าใครจะได้เริ่มก่อนนะครับมา กินน้องซ้ำเย้งั้นผมจะเริ่มก่อนนะครับ
โอเค
แล้วมาดูกันนะครับ เริ่มเลยนะโอเคนะครับ
อ่ะฮะ
ไป
อย่า ตก ตก อย่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
ไม่ได้ไม่เดี๋ยวเอาเลย
เอาเหลืออันนี้เราทดสอบนะครับเดี๋ยว เราจะบอกก่อนนะครับว่าถ้ามาตกอย่างเงี้ยเราคือต้องโดนแป้งอาบหน้านะครับโอเคนะ
โอเคโอเค
โอเคเอางั้นเอาใหม่ครับผม
ให้โอกาสให้โอกาส
ถ้าขวดใครตกจากโต๊ะใช่ไหม
ใช่ถ้าใครเติบโตต้องโดนแป้งอาบหน้านะครับ <coughs> ไปเลยครับ เดี๋ยว
อ้อตกกัน
เอา ไม่เอาเราเอามันไหลอยู่หรอพ่อแก
เอาดิจนกว่ามันจะหยุด
ไหลลงมาอีกดิ
โอเค
เออ
งั้นเราก็เอาอันนี้นะครับแต่ว่ามันจะมีภารกิจลงมานะครับมันจะมีภารกิจลงมาอยู่ช่องนี้นะครับมาทดแทนถ้าใครตกช่องนี้ก็จะเป็นภารกิจไปเลยครับโอเคครับงั้นผมได้นี้นะครับ
โอเค
อันนี้คือเอาไปแล้วนะครับ
ถ้าภารกิจมาตกอย่างก็คือเราอย่าเพิ่งเปิดใช่ไหม หรือว่า
ไม่เราเปิดแล้วก็นี่นะครับภารกิจของเราคือเราต้องเอามาไว้ช่องนี้นะครับครับ กีตาร์น้องแนทครับไป
โอ้โห
ต้องรอลุ้นนะเนี่ย แป้งในแม่มาค่อยๆตั้งเสีย แป้ง
อายา
แป้ง เออ
โอ้
อุ้ย ถ้ามันแป้งนะถ้ามันแป้งนะ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปตามผมนะครับ จะมาทำถ้าตรงนี้ถ้าเมื่อกี้ถ้าตรงนี้ลงมานี่คือถือว่าตกนะครับถือว่าตกตัวนะครับโอเคนะไปเลยครับ
โอเค
โอ้ มันก็ไปโดนภารกิจเสีย
ไม่
ไม่โดนแป้งอันนี้โดนแป้ง
หยุดหยุดแป้งโดนแป้งแล้วหยุด
ไม่หยุดอันนี้มันติดภารกิจเฉยๆ
ก็ไม่ครับมันก็ตรงแล้วไง
ไม่มัน
ได้แล้วเอาเลยครับ
โอเค
เราต้องเอาแป้งอาบหน้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันจะดีเหรอ
เอาตรงนี้เหรอเอาถุงมาลองดีกว่านะ
ตรงนี้เลย
อ่าฮะ
มันจะเปลี่ยนสตูดิโอไปเรียนของก่อนครับ
เราจะทำยังไงไม่ให้โดนจมูกเขานะ แต่ไม่ได้
เอาแบบปึ๊บเลย
เอาแบบบุ๊บเข้าไปเลย
ไม่ใช่กลัวโดนดังเธอ
ไม่เป็นไร เอาใจหัว ได้
Yeah.
ได้ ถือว่า ได้ ยังไงบ้างโอ้
เสือดำพองูเลยก่อน
เดี๋ยว
แล้วขับนั่งมอเตอร์ไซค์กลับนะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไม่ได้ขี่รถกลับเองครับ โอเค ต่อไปตาใครอ่ะ
ก็ไอ
ตาเนสเอาไป
ทำเสร็จแล้วต้องช่วยกันดูดแป้งออกจากห้องด้วย
เดี๋ยว ช่องนี้มันก็ไม่มีอะไรก็ต้องมีภารกิจลง
ไม่เดี๋ยวเราจะหยิบภารกิจไปให้ถ้าใครมาตก
ไม่
จะหยิบภารกิจจากตรงนี้ได้เลยครับเลือกภารกิจไปได้เลย
อ๋อโอเคครับไป
ครับ
เฮ้ย
โอ้โหตกแน่ๆเลย
ตกอันนี้ตกยังไงก็ตก ทำไมอ่ะมันก็อยู่ที่ภารกิจมันก็ติดสีพก
ก็ไม่เป็นไรครับมันก็แล้วแต่บุญแต่ดวง
ไม่ไอ้ก็ทำให้มันอยู่ตรงนั้นก็ได้
ฉันจะเอาโรเซ่
มา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แล้วทำไมเป็นแดงยังเลยวะ
เธอ
เนี่ยเห็นไหมมันก็ติดอย่างนี้เห็นไหมพก
เอาใหม่
อันนี้มันอยู่กลางอันนี้มันอยู่กลาง
เอาใหม่ได้ไหมใช่อันนี้มันอยู่กลางเนี่ยมันอยู่โปรแกรมมันเนี่ย
อันนี้มันอยู่กลางมันอยู่เส้นพอดีมันต้องอยู่เส้นขาวครับ
ใช่ ใช่มันอยู่
คือว่าต้องเอาใหม่ใช่ไหม
ไม่ก็โมฆะไปเลยต่อไปแนทเล่นเลยครับ
เอาเหรอ
ใช่
ไม่ยอมนะ ต่อไปครับ ต้องรอลุ้นนะ แป้งมันหมดแล้วนะแป้งอ่ะแป้ง
โอ้ my god
หนึ่งมันมา
ปัง
มันมา
ปัง Oh my god
เอ้ยนี่น่าจะอยู่ตรงนี้แหละนี่เนี่ย
ภารกิจครับ
ภารกิจครับ
หยิบภารกิจขึ้นมาเลยครับ
อย่าเพิ่งเปิดใช่ไหม
เปิดเลยภารกิจต้องเปิดเลยครับ
เปิดเลย แล้วก็อ่านด้วย
บอกรักอีกฝ่ายด้วยความจริงใจลง story เฟซบุ๊ก IG ได้ไหมอ่ะ
ไม่ Facebook
เพราะว่าเราไม่ค่อยเล่น Facebook IG ได้ไหมอ่ะ
ไอจีก็ได้ไอจีก็ได้
IG ก็ได้อ่ะ IG ก็ได้
IG นะโอเค
จีก็ได้
ต้องโพสต์ตอนนี้เลย
เพราะตอนนี้เหรอ
ใช่
รีโพสเลยครับ
โอเค
แท็กไอด้วย
โอเค
แล้วก็ไม่ต้องลบ
โอเค
ต้องครบ
ต้องครบ24 ชั่วโมงใช่
เวลามัน
มา
โอเคเอาเลย
ต้องโพสต์ก่อนดิโพสต์นี่ก่อนสิ
โพสเลยโพสเลย
อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้ my god
ไอ้ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ อีอะรู้ให้เนี่ย
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
พอแป้งมันก็หมดอะสิ เราก็ต้องเติมแป้งมาอีกตรงเนี้ย
ว้าว
โอ้ my god จะลงแล้วนะ
ลงแล้วนะครับภารกิจ ตรงไหนที่ไม่มีก็ไม่ตรงไหนที่ไม่มีเราจะให้ทำภารกิจไง
เอาเหรอ
อือฮึ
งั้นก็เอาแป้งไม่เอาแล้วกัน สนับสนุนด้วยแป้ง
ลงไปแล้วครับขอดูหน่อย
แป๊บนึงนะ
โชว์หน้าจอนะครับ รู้สึกว่าเขาจะพอใจกับภารกิจนี้
นี่นะคะ กำลังนี่หรอ
มันจะรู้ได้ไงว่าด้วยความเต็มใจอ่ะเพราะกลัว
เรเซอร์สวัสดีค่ะ
<laughs>
ไม่มีใครสวัสดีแก
โอเคครับ
โอเคครับ
ต่อไปนะครับ
ต่อไปจะเป็นตามผมนะครับไม่เป็นไร ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วผมจะเอาเงินอ่ะ เงิน 3,000 เท่านั้นเนี่ย
นี่ใช่ไหม
ลืมบอกไปใกล้
ลงทุนแฟน
ไปนะครับ
ฉันจะเอาโรซี่ ใช่ภารกิจไหมใช่ภารกิจไหม
ไม่ ที่ภารกิจไหมพอก
เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าอันนี้หันไปทางไหนก็เอาตรงนั้นอ่ะ
แสดงว่าต้องได้อันนี้ ใช่ไหม
อ่าฮะ นี่
ไอ้ดูแล้วมันไม่น่าจะดีนะ เอาขนมตัวเองให้อีกฝ่ายหนึ่งชิ้นโอ้ ไม่เป็นไร ไอ้มีเยอะอยู่แล้วอ่ะ ไอ้มีเยอะอยู่แล้วอ่ะ
Thank you ดูของฝั่งไอแล้วก็ดูของฝั่งนาง
แล้วก็ต้องดูสภาพ
ดู
ดูสภาพครับ ไม่เป็นไรเราจะเอาเงิน
เราจะเอาโรเซ่
โอ้ย
เว
ใจเย็น แป้งมันมึน
โอ้ย
ตกแน่นอนอันเนี้ยตกแน่นอนแป้งแป้ง
ว่างหนีว่าง
แป้งดิ
โรเซ่
อุ้ยน่าจะได้ภารกิจอีกแล้วอ่ะ
ทำไมมันมาตกตรงเนี้ย
ใช่
มาสนามตกข้างล่าง
มันต้องเห็ดบักไว้
ไม่เป็นไรครับเอาเลือกหนึ่งภารกิจ
ทำบักไว้แล้วกัน
จากตรงไหนก็ได้
เธอจะมาทำอะไร
เลือกหนึ่งภารกิจจากตรงไหนก็ได้ครับ
เนี่ยมันจะมีนี้นี่นี่นี่
เอาจากโรซี่
โอเค
ใครเป็นคนเอาวางไว้อะพวกเธอต้องรู้ใช่ไหม
ขอ
ไม่สลับไปทั่วไม่ได้รู้ว่าอันไหนคืออันไหนเลย
ไม่รู้ ใช่ไม่ได้ดู
ไม่รู้จริงนะ
พูดตรง ไม่รู้
เอาเลย
หยิบแล้วก็ต้องหยิบดี
มีแล้วก็ต้องหยิบเลย
หยิบแล้วก็ต้อง
ไม่เอาไม่เอา
ไม่
หยิบแล้วก็ต้อง
ไม่เอา
ไม่
ฉันยังไม่เห็นหรอก
โอ้ย
โอเคโอเค
หยิบแล้วก็ต้องยึดเลยเออต้องเอาเลย
ไอเอาดูขอเปลี่ยนนะ
เออเออเอานั้นก็ได้อะ
อันนี้หนูดูแล้วมันไม่ดีเนี่ย ป้อนขนมตัวเองหนึ่งอย่างให้อีกฝ่าย
เอา
เอาไหน
อันไหนก็ได้ครับ
เยลลี่ไหม
อันไหนก็ได้ครับ
เยลลี่เนาะ
อันนี้มันเหมือนแบบว่าใครได้อ่ะบอก
ฉันรู้สึกว่าอันนั้นมันไม่ดีแล้วแหละ อันโรเซ่มันไม่ดีแล้ว
คืออะไรวะบอก
ไม่รู้
โรเซ่มันต้องไม่ดีแน่ๆเลย
ป้อนครับภารกิจเขา
ป้อนสิ
มือเปื้อนแป้ง
ไม่เป็นไรครับลูก
ไม่เป็นไรครับเขากินได้ มองตาด้วยครับเวลาบอก
แค่เดียวเหรอ อีกไหม
ก็หนึ่งอย่างก็ต้องป้องให้หมดอะ
ฮะกว่าจะหมดมันจบคลิปพอดี
<laughs> จนกว่าเขาจะพอใจอ่ะจนกว่าเขาจะแบบอิ่ม
ก็หมดถุงแล้วแหละ
ไม่พอใจครับ
ต้องถามเขาดีว่าเขาอิ่มยัง
อิ่มไปยัง
ยังไม่ได้รื้อสักคำ
ยังไม่ลึดเลยครับ
ไม่กลืนสักคำเลยครับ
เจ้า
โอเคครับแค่นี้แหละ ถึงปากแล้ว
ให้กินเอง
เราไปทำไง
มันกินได้ไหมอ่ะมันกินได้ไหม
กินได้กินได้
เราไปทำไง
ก็ป้างไง
มา3,000 3,000คือได้จริงๆใช่ไหม
ใช่
โอเค ไปเรือกันนี่แล้ว
พอเราเปลี่ยนเอาอันที่อยู่ตรงนู้นมาไว้ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้แล้วแต่
งั้นแป้งมันก็หมดเลยสิ เอาแป้งใส่อยู่สิเนี่ยอันนี้มันใส่อยู่นี่ด้วยเนี่ย
อ๋อก็ภารกิจด้วยดิ
ไม่เอา
ไม่ที่ไม่เอาใส่เพราะว่าเราต้องทำภารกิจไงตรงไหนช่องว่างเราต้องเอาภารกิจไปทำ
อันนี้ใส่แป้งอันนี้เนี่ย ผมจะใส่แป้ง
ยาวถึงมา โอ้ เริ่มมีแป้งเยอะด้วยนะ
ใครเทแป้งครับ
ไม่รู้อ่ะ ดูสีหน้าคนทำ
เยี่ย
ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
แบบมึนเลยเหรอ พูดไม่พอแล้ว
ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้เก็บครับ แต่ว่าเราเลอะ
เราเอาแป้งตรงนี้ไปไว้ตรงนั้นไหม
ตรงไหน
เนี่ย
โอ้ตรงเนี้ย
นั่นแหละ
เนี่ยมันมีความเสี่ยงเยอะไงเอามาใส่เลย
ใช่
คือมันไหลกับพื้นมานะ
ไม่เป็นไร
โอเคครับต่อไปเลย
ดูดิ โอ้ทำยังไงมันก็ไหลกับพื้นมา
เอาเลย ตาย
เอ๊ะแต่ไม่ก็กำลังอยู่ได้วะ
ไม่ได้ ทำสร้างเกาะกำบังขึ้นกันนะครับ ฮะ
ได้ โอ้แถมคืออาหารแปลงแค่เลย โอ้
บ่ยังไงล่ะอ๋อ
ว้าว
รู้สึกว่าเขาจะทำภารกิจอยู่คนเดียวนะคนเนี้ย
ไอ้แม่ทำอะไรแล้วไอ้ไม่โดนแป้ง
เอาหนูต้องเอาสองอันเลยเหรอ
เอาอันนึงหยิบอันไหนก็ได้อันนึง
เอาหนึ่ง ให้เลือก
ปิ้นสิปิ้นลง มันก็เหมือนกัน
ก็เห็นเหมือนเดิมเอานี้ไป
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
เป็นแฟน
ทำภารกิจแฟนเดย์วันหวานหนึ่งวัน
ทำภารกิจแฟนนี่หวานหวานหนึ่งวัน
ไม่ อันนี้
ตริงอันนี้ทำด้วยกัน
ไม่ อันนี้แนทเป็นคนได้ต้องแนทต้องเป็นเจ้าของรายการ
ใช่นะต้องเป็นคนแบบอันนั้นเขา
ใช่ entertain
ใช่
ต้องเป็นคนที่แบบว่า
เห็นแล้ว
เป็นคนที่หวาน
ฮะ
พูดง่ายๆเหมือนแนทต้องเป็นแมนอ่ะเขาต้องเป็นแบบ
ใช่ ไม่ใช่
เกิร์ล
ไม่ใช่
<laughs> เหรอ
ไม่ใช่ต้องเป็นคนดำเนินรายการ
ไม่ นะแล้วก็เป็นคนดำเนินการต้องเป็น
เออ
โอเค
คนพาเขานู่นนั่นนี่ต้องสภาเขาสวีท
ใช่ใช่ ใช่
เดี๋ยววันไหนเราค่อยมาคุยกันอีกทีตริง
โอเคครับ โอเค
โอเคมา
ตามผมใช่ไหม มันจะหมดแล้วอ่ะผมก็ต้องโดนแป้งอะสิผมก่อน
ก็ไม่รู้ดิครับ
ผมเอานี้แล้วกันนะ
มันจะไหลลงไป
ไม่เอาใกล้ๆนี่แหละไปดีกว่า ผมกะไว้แล้วผมกะไว้แล้ว
จะเอาอะไร
อันนี้โดนอะไรอ่ะเป็นอันนี้เปล่า
ก็เอาภารกิจไง
ภารกิจ
ภารกิจมา
ก็เลือกเอาหนึ่งอย่างจะเลือกตรงไหนก็ได้
เธอเอาจะเอาอะไรภารกิจ อันนี้
อันนี้แล้วกัน อ๋อ อันนี้มันอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะไม่รู้จักเลยอันเนี้ยใครเป็นคนเขียนอ่ะ
เปิด
ไม่รู้จักเลยอ่ะโอ
มีอันเดีย้วที่ตัวหนังสือไม่เหมือนคนอื่น
ถ่ายคลิปที่ตกแบบหวาน
เมื่อกี้ตอบหวานๆ
กินอะไรน้ำหวาน
ใครเป็นคนทำอ่ะ
กินน้ำหวานโชว์เหรอ
ไม่ อันนี้เราจะถ่ายตอนไหน
หลังจากตรงนี้ไง
ๆเราจากตรงนี้
อันนี้
หลังจากคลิปนี้เสร็จ
ผมอ่ะ
ก็แล้วแต่สิครับ
ก็แบบนี้แหละ
โอเคงั้นฝากไปติดตามที่ช่องที่ต่อเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเราจะ
อันไหนจะลงก่อน
โอเค
ได้จบน่าจะลงก่อนนะ
ไม่ต้องทำวันนี้ก่อนดี ต้องถ่ายอันนี้ก่อนดีเพราะว่านี่เป็นภารกิจของอันนี้ไง
โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวทุกคน จะทิ้งลิงก์ TikTok ไว้ให้นะครับโอเคครับ อาจจะลงช่องไหนไม่รู้ โอเคครับต่อไป
จะเอาอะไร แล้วมันก็จะไหลกลับคืนมา
อุ้ย
รู้สึกว่าเขาจะเหมาขนมไปหมดแล้ว
ทำไมอ่ะดูจากของผมสิ
รู้สึกว่าเขาจะเหมาขนมไปหมดแล้ว
เอาแป้งออกก่อนเอาแป้งออกก่อน
แต่เราลืมว่าเรามีภารกิจลับอยู่นะครับ
ภารกิจลับคืออะไรบอกก่อน
ไม่รู้ดิก็อยู่ในนี้ไงมันเหลือ2 อัน
เอา
เธออย่าเอาภารกิจของฉันนะฉันเล็กไว้แล้ว
โอ้ยคือแห้งแท้
โดนอะไรครับ
โดนป้า
โดนแบะ คือ
มันมือมันลั่นนะเอาแบบได้ไหม
ก็ ไม่ได้
โอ้ย
เลือกเอาจะเอาอันไหน
เอาแป้งเอาแป้งนะ
คือเอาแป้งอะไรอันนี้เลย
เอาแป้งถาดไหนครับ
อันนี้ก็ได้
ไม่ได้ต่างกันเลย
ดูหน้ามันเต็มแล้วอ่ะใส่ตัวอื่นไม่ได้หรอ
แต่ก็ในเสื้อได้ไหม
อุ้ยไม่ได้
ไปเร็ว
แต่ก็ไม่ในเสื้อมันนะ
แล้วมันโอ้โห
ใส่แค่กางเกงได้ไหม
โอเค
ดี
พอใจไหมครับ
พอใจว่า แต่หนูอย่าโดนอันนี้แล้วกันนะ
ถือว่าดี
ยังเหลือป้างอีกถาดหนึ่งนะครับ
ไม่เหลือแป้งที่ถามนึงนะ
ไม่เป็นไร ถือว่าดีพอ มา มันต้องไหลสิลูกว่ามันต้องไหลสิ
เรือปัง
มันต้องไหลมา เสียไปนี่ละ ยังบอกยัง
เอาเมื่อไหร่ก็คือมาถ้าเธอไม่โดนอะไร
ก็ต้องโดนภารกิจ
ก็ต้องภารกิจไง
ภารกิจ
ใช่
ใช่ เลือกเอาหนึ่ง
ทำไมมันไม่ไปอ่ะ
เลือกให้ดีนะ เลือกให้ดี
ทำไมมันไม่ไปอ่ะ
เลือกให้ดี
ฉันอยากเอาโรเซ่ไว้นะแต่ไม่เอาไม่เอา
อ่านภารกิจดี
เอาขนมของอีกฝ่ายมาเป็นของตัวเองทั้งหมด
เอา
ใช่
ผมเสียเตี๋ย
แมน
เอา
ให้ดูให้ดู
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ทุกตัวแล้ววันนี้คุณได้อะไรไหมครับ
ไม่ได้
คุณได้ครั้งเดียวแต่คุณก็เสียให้เขาหมดแล้ว ตอนนี้คุณ
เอาแบบตาเธอ
เออดียังเหลือ3,000
ไม่แน่นะถ้าจะฉันตกหมองอะมาปลาแล้วถ้าจะมันเดี๋ยวภารกิจอันเดียวนะ เธอก็ต้องได้แล้ว
ใช่ไง
เออมันเหลืออีกอันนึงมันเหลืออีกหนึ่งอันสุดท้ายเออ
เดี๋ยวเพิ่งดีใจไป
ใช่ใช่
เดี๋ยวเพิ่ง
อย่าเพิ่งดีใจไป
ใช่ใช่
เธอต้องลุ้นเอา
เดี๋ยวเพิ่งดีใจไป
3,000
เดี๋ยวตกช่อง
3,000ยังเหลืออยู่ครับพี่น้อง
ว่างเปล่า
อยู่กับความหวัง อันไกลโพ้น ไปแล้ว 3,000ยังเหลือครับพี่น้อง หยุดดิ หยุด
แล้วก็ขึ้นมา เอาก่อนขึ้นมา
ก็มันผมมันอยู่ไม่ไกลครับ ก็คือแบบว่า ด้วยความภาคภูมิใจด้วยความภาคภูมิใจ
ดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วย
โอเคครับไม่มีการเอาคืนนะครับเราใส่กระเป๋าตังค์เลยนะครับ
ฉันจะเอาโรเซ่
มันจะยับครับมันจะยับ
เอาทำไมครับ
เงินมันจะยับครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราเอาไว้เอาตรงนี้แล้วกัน มึงไปไหนนะโอเคไป มันต้องแป้งแหละจังหวะนี้มันต้องแป้งแหละจริงๆ
เดี๋ยวมันก็ไหลกลับคืนมาหาแป้ง
ถอยลงมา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 
มา
ถอยลงมา
แป๊บ
อุ้ย
ว้า
ทำไมอ่ะ เอาจริงๆนะทำไมอ่ะ
โรเซ่
โรซี่
ฉันได้โรเซ่นะ
ไม่
คานาโรซี่
มันน่าจะเหลืออันนี้นะอันนี้ผมจำได้
ใช่
มันยังอยู่จริงๆความฝัน
ขอแค่ไม่กระตุกตรงนี้อ่ะ
ของผมมันยังอยู่ เอาใหม่แล้วกัน
เดี๋ยวอธิบายก่อนนะคำว่าขนมในที่นี้หมายถึงว่าของที่ได้นะ
โอเค
มันจะเป็นน้ำเป็นเงินเป็นอะไรก็ตามนะ
ทั้งหมด
ใช่ เรียกว่าของที่ได้นะครับ เช่นเอาของที่เขาได้มาให้เราอย่างเงี้ย
3,000 โอเคโอเค
ภารกิจอันนั้นไม่ค่อยจะดีนะจะบอกให้ ช่องว่าง เอามาเลย
มันคืออะไรอ่ะทำไมภารกิจอันนี้อันเป็นอันสุดท้าย
ภารกิจ
พี่แนทยังไม่
ต่อต่อต่อ
เอา
ขออ่านภารกิจหน่อยครับ ขออ่านภารกิจหน่อยครับ
คือว่า มาครั้งนี้ผมมาโดนแป้งเฉยๆครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
เอาของตัวเองให้อีกฝ่ายทั้งหมด
ไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ
ได้มาเท่าไหร่เมื่อกี้
อุตส่าห์มองว่า 3,000 คือต้องเงินเป็นเงินของผมอยู่แล้วแหละจริงๆ
เอามาค่ะเอามาค่ะ
เขามาเพื่อโดนแป้งครับงานนี้ เขาไม่เหลืออะไรแล้วเขาหมดตัวแล้ว
ไม่เป็นไร ยังเหลืออันสุดท้ายอ่ะ แต่ไปที่อันนี้ยังไม่หมดอันนี้ต้องมีจริงๆแล้วแต่ว่าภารกิจของเราหมดแล้วครับต้องทำไง มอบให้แล้วกัน
เอามาให้นะครับ
มันนี่ของไอนะ เอาไว้วางไว้ก่อน
เขาหมดตัวแล้วครับตอนนี้ เขาหมดตัวแล้วทีนี้มันเหลือแค่แป้งกับอันนี้นะครับ
ใช่
ทีนี้เราจะมาเล่น
ทำไง
นะครับเราจะมาเล่นว่า เราเอาวางไว้เลย
อ่ะเอามาวาง ได้ไงต่อ
ใครได้อีกอันนึงคนนึงต้องได้อีกอันนึงไปเลย
แบบไหน
ถ้าแนทได้อันนี้ผมต้องได้อันนี้ถ้าแนทได้อันนี้ผมต้องได้อันนี้
ใช่
ถ้าไม่มีใครได้ล่ะถ้ามันอยู่ช่องว่างล่ะ
ให้เลือกเอา
ฮะ ถ้ามันตกอยู่ช่องว่างก็ต้องให้
ให้เลือกเอา
อ่ะ
เรา
ให้เอาอย่างนี้แล้วกันเนี่ยเอานี้มา เอาแป้งออก ใครที่ตกอยู่ตรงนี้ ได้ขนมนอกนั้นได้แป้ง
พอก็ถ่ายมาดิ โอเคใครที่ตกตรงนี้นะ
ก็คือตกตรงช่องแป้งใช่ไหม
ต้องตกช่องขนม
ตกช่องนี้
ช่องนี้
ได้ขนม
ถึงจะได้ขนมไป
ตรงนั้นแป้ง
นอกนั้นได้แป้งทั้งหมด
โอเค งั้นแนทต้องโดนแล้วสิ
ไม่ก็ต้องมา
โอเคครับเดี๋ยวเราจะ
ยืนขึ้น
มาเป่ายิงชุบนะครับว่า ใครจะได้กิ้งก่อนนะครับโดยการที่เราจะต้อง เป่ายิงชุบ2ใน3ครั้งนะครับโอเคครับมา คนแพ้นะครับต้องได้กิ้งก่อนโอเค1 2 3
แพ้หนึ่งแล้วนะครับ
1แล้วนะครับ1 2 3
เอาอย่างเห็นอยู่
1 2
เธอมีโอกาสเดียว เธอต้องกิ้งให้ได้ขนมถ้าเธอไม่ได้ขนมเธอก็แพ้เลย
ยังไงฉันก็จะแพ้เหมือนเดิมแหละ
ถ้าเธอไม่ได้ขนมเธอก็ได้แป้งเลยอ่ะ
ใช่ถ้าไม่ได้ขนมก็ต้องได้แป้ง
เป็นยังไง
เดี๋ยวเราเติมนิดนึง พร้อมแล้วครับ
ยังไงฉันก็โดนนะพี่แหละ
เตรียมพร้อมไหมแล้วครับ
มันไม่มีทางตกลงช่องแป้ง
โอเค มา
ช่องขนม
อ่ะอย่างนี้แล้วกันเพื่อความให้เกียรติเธอเธอเลือกช่องเลยว่าเธออยากได้ช่องไหนให้เธอจับขนมไปไว้ช่องนั้นเลยแล้วเธอก็กิ้งมา
เอาช่องขนมที่มันอยู่นั่นแหละ
เลือก
เอาช่องไหน
เอาถ้างั้นฉันก็เอาช่องนี้
ช่อง
แล้วแต่เธออ่ะ
แล้วแต่เอาช่องนี้ไหม
ให้เธอเลือกได้เลย
ไม่เอาหนูเอาช่องขนมก็ได้
อ่ะ โอเคมา ทำบัตรให้ด้วยเนี่ยเอา
หนูเอาช่องนี้ดีกว่า
เออเอาเลือกได้เลย
อ่ะ
ช่องนั้นเลยยากสุดแล้ว
ขยับมันไปอีกดู
เอาไม่ต้องขนมวางก็ได้ให้รู้เลยว่าช่องนั้นเอาวางไว้ห่อเดียวก็ได้
เออไปเลยเนี่ยโอเคมา
ไหลก็มาไหม
ยังไงก็ไม่กิ้งครับน้องๆยังไงก็ไม่กิ้งครับน้องๆแต่ว่าทำไมมันไหลแรงจังเลย
มันจะไหลกับข้างในหมอ มันเป็นตกอยู่ช่องขนมไหม
ไม่ขนมอยู่ช่องนั้น
ไม่ ก็แสดงว่าเนี้ยต้องโดนแป้ง
โอเคฉันพร้อม ฉันพร้อมมา
เธอทำใครเมื่อกี้ เธอทำใคร
โอ้ยอย่าเอาใส่ผมด้วยนะ
ไม่ เอาหน้ามา
ฉันสระผมเมื่อเช้านี้ใส่ผมฉันนะ
เอาหน้ามา
จะใส่ผมฉันนะ
มันก็ต้องดูผมมันแล้วแหละ
ให้มันโดนข้างหน้า
ไม่เป็นไรสาใหม่ก็ได้
ฉันขี้เกียจอ่ะ
ไม่
อย่าโดนผมฉันนะ
เอาหน้ามา เตรียมพร้อมหรือยังน้อง
อย่าโดนผมฉันนะ
เตรียมพร้อมหรือยังน้อง
เอออย่าโดนผมฉันนะ
เตรียมพร้อมหรือยัง
ว่าขอเสียงกู
มันไปอยู่ตรงไหนหมดเนี่ย
เอาไม่ขอเสียง
ง่ายมากครับตอนนี้
เดี๋ยว
เป็นไงบ้างครับ
ได้จำแป้งเลย ดีอ่ะ ร่างนี้ยิ้ว
โอเคครับ
พอแล้ว
มันจะง่ายครับ
เอ๊ะ เอ้ย
โอเค โอเคครับสำหรับภารกิจนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับน้องแนทก็เป็นฝ่ายที่เหมา
นัดเลย
แนทก็เป็นฝ่ายที่เหมาไปหมดเลยนะครับเหลืออีกภารกิจหนึ่งเนาะภารกิจอะไรเนาะให้ถามให้ตอบ
แฟนเดย์ค่ะ
ใช่ครับภารกิจแฟนเดย์ต้องรอติดตามนะครับทุกคนยังไงก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะก็ฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับอยากให้ทำคลิปอะไรก็
คอมเมนต์
เม้นไว้ได้นะครับครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมไปดูคลิปแฟนเดย์ด้วยนะครับบ๊ายบาย ไปแล้ว
เรา TikTok เรายังไม่ถ่ายนะ
ใช่ก็ถ่าย TikTok หวานๆไง
ใช่